สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสูตรเลขเด็ดจาก Facebook เกือบจะสมหวังกันนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน สามตัวบนนะครับผมหลักร้อย หลักร้อยไม่เข้านะครับผมหลักร้อยติดเลขดับนะ หลักร้อยไม่มานะครับผมหลักสิบ ก็ไม่มานะครับผมเลขหนึ่งมาแทนนะ <laughs> และเลขหนึ่งนะครับผมของหลักหน่วยมาแทนส่วนหลักหน่วยนะครับผมเลข5ก็สลับหลักกันนะครับผม เข้าไป2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับผมแบบกลับตัวเลขกันนะเพื่อนๆที่นำไปใช้งานนะครับผม6ชุดเด่นๆนี้นะครับ75 95 15นะครับแล้วก็78 98 18ก็นะครับผมคงจะนำไปกลับตัวกันอยู่นะก็คงจะ พอได้กันอยู่นะครับผมก็ ใกล้แล้วแหละนะครับผมใกล้จะสมหวังกันแล้วนะก็คงจะสมหวังอยู่แหละการนำไปใช้งานจริงนะครับมันก็ต้อง กลับตัวกันอยู่แล้วแหละเนาะเพื่อนๆทุกๆท่านก็คงจะ พอได้กันอยู่นะครับผมสำหรับ3ตัวบนนะ3ตัวบนไม่มานะครับมาแค่2ตัวนะครับ ก็ถือว่า สมหวังอยู่นะครับถึงมันจะไม่เข้าตัวตรงๆนะครับผมก็ขอให้มันเข้าก็ยังดีนะครับผม มาเป็นตัวกลับเวลานำไปใช้งานก็ต้องกลับตัวกันอยู่แล้วนะครับ <coughs> ส่วนนะครับผม2ตัวล่างมาในชุดที่เป็นตัวรองนะครับผมเต็มๆเลยนะครับ38นะ ตัวรองนะครับตัวเด่นจะเป็น0616แล้วก็0717 0818นะครับตัวรองมาที่นะครับ36 37 38ก็ เพื่อนๆที่นำไปใช้งานนะครับผมก็คงจะเฮงกันอยู่เนาะ ก็ถือว่านะครับผมงวดนี้ก็ ประสบความสำเร็จกันอยู่นะครับผมถึงมันจะไม่เข้าในชุดที่เป็นตัวเด่นนะครับมันก็มาอยู่ในชุดที่เป็นตัวรองเนาะ เพื่อนๆก็ ที่นำไปใช้งานนะครับผมก็คงจะพอได้กันอยู่สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ มาลุยกันต่อเลยนะครับผมกับ เลขวิ่งบนนะครับผมงวดนี้นะ <coughs> มาดูนะครับผมสูตรนี้สั้นๆนะครับ10งวดเท่านั้นเองนะปักที่หลักหน่วยนะครับวิ่งบนตัวเดียว สูตรนี้ใช้นะครับผมหลักหมื่น2ครั้งหลัก10บน1ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย7คงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1หลักนะครับเป็นหลักหมื่น0บวกกันได้เท่ากับ0นะครับแล้วก็8บวก8ได้เท่ากับ16เอาแต่หลักหน่วยนะครับจากนั้นก็บวกรวมแต้มกัน งวดที่1นะครับ0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6ได้12นะครับ12บวก1ได้13 13บวก0ได้13 13บวก7ได้เท่ากับ20นะครับผมเอาหลักหน่วยตัวเดียวเลข0งวดที่1นะครับวิ่ง0เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่1ต่อมางวดที่2นะครับ5บวก5เท่ากับ10นะครับเอาแต่0 5บวก5เท่ากับ10เอาแต่0งวดที่2นะครับ0บวก9เท่ากับ9 9บวก2ได้11 11บวก0ได้11นะครับ11บวก1ได้12 12บวก6ได้18 18บวก7ได้เท่ากับ25นะครับเอาหลักหน่วยตัวเดียวเลข5งวดที่2วิ่งเข้าไปที่เลข5นะครับหลักร้อยบนนะถูกเป็นงวดที่2นะครับ สูตรนี้เดินอยู่ที่หลักร้อย3งวดนะครับมาดูงวดที่3 3บวก3เท่ากับ6นะครับ4บวก4เท่ากับ8 6บวก6ได้12 12บวก2ได้14 14บวก8ได้22 22บวก2ได้24นะครับ24บวก8ได้เท่ากับ32 32บวก7ได้เท่ากับ39วิ่งตัวเดียวเลข9นะครับเข้าไปที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่3จากนั้นนะครับก็น่าจะเดินที่หลักหน่วยกันหมดเลยนะมาดูนะครับผม สูตรนี้น่าจะเน้นไปที่ <coughs> หลักหน่วยบนนะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ2บวก2เท่ากับ4 2บวก6เท่ากับ8 8บวก8ได้16นะครับ16บวก4ได้20 20บวก5ได้25 25บวก6ได้เท่ากับ31 31บวก7ได้เท่ากับ38นะครับ วิ่งตัวเดียวเลข8นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผม งวดแรกนะครับผมที่เดินหลักหน่วยนะแล้วก็เป็นงวดที่4นะ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับผมงวดที่5นะ4บวก4เท่ากับ8นะครับแล้วก็5บวก5เท่ากับ10 8บวก5ได้13นะครับ13บวก0ได้13 13บวก0ได้13 13บวก7ได้20 20บวก9ได้เท่ากับ29 29บวก7ได้เท่ากับ36นะครับได้วิ่งตัวเดียวเลข6เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่5 ต่อมางวดที่6 7บวก7เท่ากับ14นะครับ3บวก3เท่ากับ6 4บวก8ได้12นะครับ12บวก5ได้17 17บวก6ได้23 23บวก2ได้25 25บวก9ได้เท่ากับ34 34บวก7ได้เท่ากับ41ได้1นั่นเองนะครับ3ตัวบนออก391นะครับวิ่งตัวเดียวเลข1เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่6ต่อมางวดที่7นะครับ6บวก6ได้12นะครับ5บวก5ได้0 2บวก9ได้11 11บวก5ได้16 16บวก0ได้16 16บวก8ได้เท่ากับ24 24บวก0ได้24 24บวก7ได้เท่ากับ31ได้1นะครับ3ตัวบนออก8 1 1นะครับวิ่งตัวเดียวเลข1นะครับปักไปที่หลักหน่วยแล้วก็หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่7ต่อมางวดที่8นะครับ4บวก4เท่ากับ8แล้วก็4บวก4เท่ากับ8นะครับ8บวก1เท่ากับ9 9บวก6ได้15นะครับ15บวก8ได้23 23บวก4ได้เท่ากับ27 27บวก3ได้เท่ากับ30 30บวก7ได้เท่ากับ37นะครับ วิ่งตัวเดียวเลข7เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่8ต่อมางวดที่9นะครับ9บวก9ได้18นะครับ6บวก6ได้12 8บวก9ได้17นะครับ17บวก6ได้23 23บวก2ได้25 25บวก7ได้เท่ากับ32 32บวก6นะครับได้เท่ากับ30โทษที32บวก4ได้เท่ากับ36นะครับ36บวก7ได้เท่ากับ43นะครับได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลข3วิ่งตัวเดียวเลข3เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่9เดินหลักหน่วยนะครับผมมา1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวดนะครับ มาดูงวดนี้งวดที่7นะครับ4บวก4เท่ากับ8นะครับ7บวก7เท่ากับ14 8บวก8ได้16 16บวก1ได้17 17บวก4ได้21 21บวก3ได้เท่ากับ24 24บวก2ได้26 26บวก7ได้เท่ากับ33นะครับ วิ่งตัวเดียวเลข3นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนต่อเนื่องนะครับเดินที่หลักหน่วยเป็นงวด ที่ 1 2 3 4 5 6 7เดินที่หลักหน่วยเป็นงวดที่7นะครับผมจากสถิติ10งวด มาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่11 3บวก3เท่ากับ6นะครับ8 4บวก4เท่ากับ8นั่นเอง6บวก9ได้15นะครับ15บวก5ได้20 20บวก8ได้28 28บวก5ได้เท่ากับ33 33บวก1ได้เท่ากับ34 34บวก7นะครับได้เท่ากับ41ได้1นะ งวดที่ผ่านมานะครับวิ่งตัวเดียวเลข1เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ เป็นงวดที่11นั่นเองนะดูสิครับว่าเดินที่หลักหน่วยกี่งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเดินที่หลักหน่วย8งวดงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับจะมาหลักหน่วยหรือไม่นะ ก็ไม่มีใครทราบได้นะเพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์แล้วพิจารณาดูนะครับ8บวก8เท่ากับ16นะครับ4บวก4เท่ากับ8บวกรวมแต้มกันเลยนะครับผมก็จะได้วิ่งตัวเดียวปักที่หลักหน่วยในงวดนี้นะครับ 6บวก5ได้11นะครับ11บวก4ได้15 15บวก8ได้23 23บวก0ได้23 23บวก4ได้เท่ากับ27นะครับ27บวก7ได้เท่ากับ34วิ่งตัวเดียวนะครับปักที่หลักหน่วยสูตรนี้นะครับเป็นเลข4ในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2563หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน นะครับในการนำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเพื่อประกอบการซื้อนะครับผมรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับ สำหรับคนนี้นะครับผมเป็นข้อมูลแรกนะลงไปนะครับผมหวังว่า เพื่อนๆนะครับผมจะนำไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเอง สำหรับคลิปนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่ มีโชคนะส่วนท่านที่ยังไม่มีโชคนะครับผมก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับงวดนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมไปแต่เพียงเท่านี้รับชมข้อมูลนะครับผมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ